สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นะก็ พักเบรกก่อนนะครับพี่น้อง นะพักเบรกก่อนนะก็จักตอกไปแล้ว นะได้ เกือบหกร้อยนะ เอฟ ซี นะ เกือบหกร้อยเส้นนะครับพี่น้อง ก็นำไปตากเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมันจะ หมดแดดก่อนเนาะทุกท่าน เดี๋ยวเวลาเท่าไหร่นั่น อู้จะสี่โมงเย็นแล้วนะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวที่เหลือนะก็จะจักในวันพรุ่งนี้ นะครับ เดี๋ยว ตอนเย็นเนาะ คุยกันกับพรุ่งนี้ว่า จะไปส่องเขียดตะโอดนะฮะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ย ได้ยินข่าวเนาะชาวบ้านไปส่องเขียดตะโอดได้เยอะนะ เอฟ ซี อ่ะเราก็จะไปหาบ้างนะครับพี่น้อง อ่าที่ผมพูดนะฮะในคลิปที่แล้วเนาะนะเผยไปแล้วนะฮะทำไมไม่ ไม่ใช้รถเกี่ยวข้าวนะ เอฟ ซี ก็ในคลิปที่ผ่านมาก็พูดไปแล้วนะ เอฟ ซี ในคลิปนี้นะฮะก็จะมาเล่าให้พี่น้องฟังนะเมื่อสักครู่ นะครับ เมื่อสักครู่นะก็มี สายตรงเนาะ สายตรงจาก ตาชาญ นะครับ สายตรงจากตาชาญนะครับโทรมาหาคุยกับผมนะฮะเมื่อสักครู่นะสอบถามนะว่าทำอะไรอยู่นะครับอยู่บ้านหรือเปล่านะครับผม ซึ่ง ตาชาญเนาะ เพิ่นนะ เอฟ ซี ก็จะ ถ้าติดตามเนาะ เอฟ ซี ก็จะทราบว่า ช่องของตาชาญนะมีมีปัญหานะครับ ช่องของตาชาญนะช่องหลักของแกนะผู้ติดตามนะ น่าจะ เก้าหมื่น เก้าหมื่น กว่าๆนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อ่า ซึ่งตอนนั้นนะมัน มันมีปัญหาอยู่นะฮะแล้วก็ ไม่รู้ว่าใครใครแก้ปัญหาให้เพื่อนให้ให้ตาชาญเนาะนะครับผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวนะ เอฟ ซี เนาะ อ่า เอ่ออะไรผมจะพูดยังไงดีนะที่ตาชาญเนาะที่จะตาชาญน่ะโทรมาหาผมในวันนี้เมื่อสักครู่เองนะ เอฟ ซี เพิ่งวางสายเสร็จนะ คุยนะเรื่องราวต่างๆแล้วจะเดินทางมาหาผมที่บ้าน นะครับ จะเดินทางมาหาผมที่บ้านในพรุ่งนี้เช้านะเพื่อที่จะนำ โทรศัพท์ของแกเนาะ ไม่รู้จะเป็น จะเป็นช่อง ช่องหลักหรือช่องสำรองนะ จะมาให้ทางน้องมาต่อยนะครับ อะไรเปิดเปิดสร้างรายได้ เปิดเปิดสร้างรายได้ให้แกนี่แหละ นะครับผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเท่าไหร่นะครับพี่น้อง นะก็จะให้ นำมาให้น้องมาต่อยดูให้ นะครับช่องของแกเนาะ นะแกก็พูดแบบคร่าวๆนะว่าอยู่บ้านหรือเปล่านะพรุ่งนี้จะมาหา นะครับ นะผมก็ตอบว่าอ่ะ อยู่บ้านนี่แหละเพราะว่ากำลังจะทำการจักตอกอยู่เนาะนะ แกจะเดินทางมาหาในวันพรุ่งนี้นะครับ เนาะ ก็ ผมกับตาชาญนะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเนาะทุกท่านนะไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับ นะก็ แกจะมาหาผมอยู่ที่บ้าน ผมก็ไม่ได้รังเกียจนะครับทุกท่าน มาหาก็มาหานะครับทุกท่านเนาะ ไอเดียทำไมนั่งทำไมแบบนั้น <laughs> นะ ซ่อมอะไรลูก ซ่อมลอกโอ้ลอกเบ็ดนะฮะทุกท่านเนาะ ก็ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะฮะ ที่ตาชาญมาหาหนึ่ง ต้องสอบถามอีกในวันพรุ่งนี้นะครับว่า แก มา ให้น้องมาต่อยทำอะไรให้ นะครับ แกก็พูดคุยกับแบบคร่าวๆเนาะทุกท่าน นะครับว่าจะเดินทางมาหาผมใน ในวันพรุ่งนี้ นะครับ <coughs> ก็ แกก็ถามเรื่องข้าวเรื่องอะไรนี่แหละนะฮะทุกท่านเป็นยังไงบ้างเนาะ ถาม <coughs> ถามข้าวสวยงามหรือเปล่านะฮะ เอฟ ซี นะ ก็สวยดีนะฮะข้าวแกก็สวยนะฮะทุกท่าน <laughs> ไม่สวยเฉพาะข้าวของผมนะครับ ผมก็เลยบอกว่าอ่ะสวยไม่สวยให้ตามมาดูเองนะในวันพรุ่งนี้นะครับแกก็จะเดินทางมาแต่เช้าเนาะ นะครับ ช่องหลัก ช่องใหญ่หรือเปล่า นะอันนี้แกแกไม่ได้พูดนะครับ นะหรือว่าช่องสำรอง แกแกพูดอยู่แบบว่า มันมี ช่องเล็กมันมีช่องใหญ่อะไรนี่แหละนะฮะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องมาต่อยดูให้ในวันพรุ่งนี้ นะครับผม อ่า ก็ เอฟ ซี คงไม่ว่าอะไรเนาะ <laughs> นะครับอ่า เอฟ ซี คงไม่ว่าอะไรนะครับ แต่ มันมันก็ห้ามห้ามไม่ได้หรอกครับเนาะห้ามความคิดของ เอฟ ซี เนาะ นะครับผมผมไม่สามารถห้ามห้ามได้นะครับ <coughs> ก็เหมือนนี่แหละอย่างแกอย่างตาชาญนี่แหละจะเดินทางมาหาผมผมก็ไม่สามารถห้ามได้เนาะเพราะว่าผมไม่ได้ไปไหน นะครับ <laughs> นะ ผมโกหกคนไม่เป็นนะฮะ เอฟ ซี เนาะ อยู่บ้านก็บอกว่าไม่อยู่บ้านมันมันมันไม่ใช่นะ เอฟ ซี มันบาป นะพี่น้อง อยู่บ้านก็อยู่บ้านอยู่บ้านนะ พอมีอะไรช่วยได้เราก็ช่วยไป นะครับพี่น้อง ใช่ไหมล่ะ พี่น้อง เอฟ ซี คิดคิดยังไงครับ <laughs> ปวดหลังปวดเอวนะฮะ เดี๋ยว ประเด็นสำคัญอะไรต่างๆเนาะเดี๋ยวคอยดูเนาะในวันพรุ่งนี้ว่าตาชาญมามาหาแบบแบบไหนเนาะให้ให้มาต่อยแก้ตรงไหนให้นะครับแก้ได้ก็จะจะแก้ให้นะถ้าแก้ไม่ได้ก็ จะไม่ให้น้องมาต่อยแก้ให้เนาะทุกท่านแก้เรื่องอะไรเปิดสร้างรายได้อะไรนี่แหละ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเย็นนี้นะ ลุ้นกันนะไป หาเขียดตะโอดนะ เอฟ ซี กินหนูก็หลายวันแล้ว <laughs> เปลี่ยนเมนูนะกินเขียดนะ เอฟ ซี กินกบกินเขียดแบบนี้นะครับพี่น้อง โอ้แม่มาต่อยก็ยังไม่มาเลยนะ เอฟ ซี จะค่ำแล้วนะครับผม ไปหาหน่อไม้เนี่ยโอ้ยตั้งแต่
เที่ยง สิบเอ็ดโมง
เที่ยง เที่ยงบ่มาต่อยไอเดีย
สิบเอ็ดนี่แหละ
สามชั่วโมงแล้วยังไม่มาไม่ใช่หลงป่าหรอบอกพี่น้อง <laughs> เนาะ ผมว่าหลงป่าแน่นอนนะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับเล่าสู่กันฟังนะครับผม ว่าตาชาญเนาะเพื่อนจะเดินทางมาหาผม กับน้องมาต่อยเนาะอยู่ที่บ้านในช่วงเช้าๆนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ